ชื่นใจมากที่ได้เห็น <laughs> ผมนะ อ่ะ อ๋อครับผมครับ มือเขานุ่มเนาะ ล้อเล่นล้อเล่น นุ่มทุกคนนั่นแหละนุ่มแบบ หยุยๆก็มี <laughs> นะครับ นี่วันนี้ผมจะพูดถึง กิจกรรมของเมืองไทยสมายคลับดีกว่านะครับเพราะว่า ผมได้มีโอกาสไปพบเห็นเองกับตัวเองนะครับที่ ล่าสุดคือที่ปราณบุรีนะครับก็เป็นกิจกรรม แรลลี่กันไหนใครไปบ้างครับที่นี้ นี่นะครับผมคนที่ไปนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆครับทำตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับผมแล้วก็จะบอกว่ากิจกรรมเมืองไทยสมายคลับที่เขาบอกว่าเยอะเนี่ยนะครับไม่ใช่เยอะอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพมีคุณภาพด้วยนะครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขใช่ไหมครับวันนั้นนะครับผมแล้วก็การก็ได้มีโอกาสไปมอบความสุขให้กับทุกคนในวันนั้นด้วยนะครับก็รู้สึก happy มากๆนะครับถึงแม้ว่าจะไกลเดินทางเหนื่อยก็ตามแต่ว่าพอได้เห็นแฟนๆที่ ทำกิจกรรมที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับก็รู้สึกชื่นใจมากๆนะครับยังไงก็ใครที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับต้องรีบมาสมัครแล้วนะถ้าเราอยากเจอกับกันแล้วก็ฤทธิ์นะครับผมเพราะว่าอาจจะได้มีโอกาสเจอกันในกิจกรรมอื่นๆนอกจากนี้ด้วยนะครับผมอ่ะ ฟังเพลงดีกว่านะครับ